สวัสดีค่ะ FC น้องอิง FC คุณแม่แอ๋วค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ก่อนจะสิเข้ามาเห็นแม่อ่านนั่งสวดเปิดหัดสวดบ่ค่ะสวด
จ้า
บทใดค่ะบทหยัง
อ๋อแม่ก็ดูไปเรื่อยๆพอดีวันนี้
นี่ค่ะ
เพื่อนเขาเอาหนังสือสวดมนต์มาให้ ก็เลย ลองดูนะคะ ลองหัดท่องส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกคาถา ต่างๆนะคะ
ค่ะ นี่อย่างไปเห็นบอสโจเพิ่นโพสต์ อยู่ในเฟซบอสโจนะคะหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นโพสต์ว่าฤดูกาลหน้าพ่อโจอุ๋งอิ๋งหลังปิดฤดูกาลพร้อมเดินสายต่างประเทศไปยุโรปครับ ท่านไหนร้านไหนสนใจทักครับกคปี67นะครับแพลนไว้ล่วงหน้าจะได้เตรียมตัวครับคุณนะแม่รู้สึกจังใดนะคะนอนสิได้บินไปต่างประเทศแล้วเด้
โอ้ยก็ดีใจเนาะเพราะว่า มันมีการพัฒนาไปเรื่อยน้องอุ๋งก้าวกระโดดไกลมากนะ
ค่ะ
ก็ ขึ้นไปตามลำดับนะตอนนี้อุ๋งอิ๋งฉุดไม่อยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นละครไม่ว่าจะเป็นออกรายการทีวีหรือ การร้องเพลงอะไรทุกอย่างอุ๋งอิ๋งกำลังก้าวแบบก้าวกระโดดเลย
ค่ะ
ดีใจกับน้องด้วยตอนนี้ถ้าไปต่างประเทศก็ยิ่ง อุ๋งอิ๋งก็จะได้ประสบการณ์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นเยอะ
ได้ประสบการณ์เยอะเลยนะไปต่างประเทศ
ได้ ไปต่างประเทศไม่ได้ประสบการณ์เยอะแล้วก็ มันก็ไม่เหมือนบ้านเราเนาะ ทั้งทุกอย่างไม่เหมือนบ้านเราสักอย่างนะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นความเจริญไม่ว่าจะเป็น ถนนหนทางการกินการ อยู่อะไรพวกนี้นะคะ
ก็จะได้เรียนรู้ชีวิต
ได้เรียนรู้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆดีใจกับน้องเขาค่ะที่น้องเขาจะ ก้าว ไปข้างหน้า แล้วก็อยู่ข้างหลังมองความสำเร็จของน้องนะคะ ก็ ยังไงแม่ก็ ดีใจ นะ ชื่นชมดีใจภูมิใจ
ปลื้มใจ
ปลื้มใจ <laughs> ดีค่ะดีมากดีจริงๆ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวมื้อนี้นะคะมาอ่านคอมเมนต์ต่อนะคะเดี๋ยวจะอ่าน ที่เพิ่นมีมาคอมเมนต์หลายๆ คลิปนะคะที่เราได้ลงไปแล้วเดี๋ยวมาอ่าน รวบยอดเนาะว่ามีคอมเมนต์ใดที่แบบน่าสนใจ
ค่ะ มาคุ ยคอมเมนต์ที่ ส่วนใหญ่คอมเมนต์มีแต่คอมเมนต์ดีๆนะคะเพียงแต่ว่า มันจะเหมือนกันนะคะ ดีดีเหมือนกันอย่างเงี้ยแล้วก็เอาตัวที่
ใจให้แม่ด้วย
มันอาจจะแตกต่างไปนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ
ก็เลื่อนเจอด้วย
เลื่อนเจอด้วยเพราะว่า อีกอย่างหนึ่งคอมเมนต์นะคะโดยเฉพาะที่เป็นแต่งเพลงมานะคะ แม่ประทับใจแม่อยากได้ ว่ามันเป็นทำนองยังไง เหมือนกับ
ยังประทับใจไม่ได้
แล้วก็เหมือนกับ
ยังเกิดคิดไม่ได้อะ
มีของครูเมียวเหมียวด้วยนะคะที่เปิ้น ที่เปิ้น แต่งนะคะเพิ่นแต่งเองเพิ่นก็ประทับใจนะคะเพราะเพราะมากๆเลยนะคะ ก็ แม่ชอบเพลงแบบเศร้าๆอย่าง พวก เพลงพระคุณแม่พระคุณที่สามอะไรประมาณนี้นะแม่ฟังแล้วแม่ว่ามันเป็นละเอียดอ่อนมันทำให้เรา เป็นคนอารมณ์เย็นอย่างเงี้ยค่ะแม่จะชอบแบบนี้แล้วก็ ทำให้เราลึกถึงคุณพ่อคุณแม่คิดถึงครูบาอาจารย์อะไรไปอย่างนี้นะคะแม่จะชอบ เศร้าไปนิดๆหน่อยหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแม่จะชอบแบบนี้
โอเคค่ะแล้วไปคอมเมนต์แรกเลยนะคะ สวัสดีครับน้องเอื้องเป็นกำลังใจให้แม่ครูเป็น FC อีหลาและสิเป็น FC น้องเอื้องนำจ้าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ผมก็อยู่ในศรีสะเกษครับเจ้าเอื้องอ๋อน่าจะเป็นคลิปที่บอกว่าไม่มีศรีสะเกษ
<laughs> ไม่มีศรีสะเกษแม่หาไม่เจอศรีสะเกษแม่ว่าที่ว่าแม่คิดว่าศรีสะเกษว่ามันดังตรงอยู่ศรีสะเกษก่อนไงน้องอยู่ศรีสะเกษไง
ที่ <laughs> ว่า ศรีสะเกษหาไม่เจอ น้องอยู่ศรีสะเกษ อันนี้ผมก็อยู่ศรีสะเกษครับ
แต่ว่าแม่ว่าน้องเป็นคนอุบล
<laughs>
<laughs> แม่ก็เข้าข้างอุบลเหมือนกันนะ
แล้วก็มีคนบอกว่าเพิ่นไปอยู่ต่างจังหวัดนำนะคะต่างจังหวัดก็หลายไปอยู่ศรีสะไปอยู่กทมไปอยู่ พัทยาจังซี้นะคะศรีสะเกษ สวัสดีครับแม่ครูก็ขอให้แม่ครูหายเร็วไวนะครับ FC ขอบตาดำอ๋อ FC ขอบตาดำที่มาเยอะเลย
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มี ทุกภาคส่วนเลยนะคะขอบตาดำมีปลวกแดงปลวกแดงก็มีนะคะเหลืองอ่านขอมีหลายเลยค่ะขอบคุณนะคะ มันมีแต่เฉพาะอุ๋งอิ๋งนะครับที่ได้ FC ผู้ชายเพิ่มขึ้นสังเกตหลายช่องบางคนเลิกเหล้าได้บางคนแรกๆก็ด่าเมียสุดท้ายติดเองติดตามเองสังเกตช่อง YouTube ที่อยู่นอกวงส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายที่ทำช่องพูดถึงเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋ง
อันนี้ก็ มัน เป็นยังไงอ่ะมันแล้วแต่คนชอบเนาะเราชอบ เราก็ทำตามใจเราที่เราชอบนั่นแหละค่ะไม่ว่ากันแม่ก็ชอบแม่เป็นผู้หญิงแม่ก็ชอบ ผู้ชายก็มีสิทธิ์ชอบเหมือนกัน
รักแม่ครูเป็นห่วงแม่ครูทุกวันนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โหวตให้แล้วนะครับกระย้อนน้องเอื้องบอกให้นี่ล่ะค่ะ <laughs> อ๋อขอบคุณค่ะโหวตให้น้องอุ๋งอิงนะขอบคุณนะคะอย่าลืมนะคะ KA3 อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงค่ะ ผมคนอำเภอเถิงจังหวัดลำปางครับแม่ครูผมไม่เคยดูหมอลำเลยมาเจออุ๋งอิงแล้วติดงอมแงมเลย
อ๋อคนบ้านเดียวกัน ค่ะ
ครับต้องดูทุกวันขอให้แม่ครูหายเร็วๆนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
น้องเอื้องทำไมใช้อีเมลและเบอร์โทรเป็นของ FC หรือว่าของ ตอบด้วย อ๋อน่า อีเมลที่เอื้องกรอกไปใช่ไหมคะ น่าจะเป็นเบอร์โทรเอื้องอีเมลเอื้องค่ะ อีเมลเป็นอีเมลสมัคร รองรับไว้เฉยๆค่ะ ส่วนเบอร์ก็ เป็นเบอร์ที่แบบ เอื้องเปลี่ยนเบอร์ใหม่เมื่อวานนะคะ เบอร์นั้นเป็นเบอร์เก่าเอื้องค่ะ รู้วิธีโหวตให้อีหลาน้อย เพราะเบิ่งน้องเอื้องตอนนี้โหวตให้หลายครั้งแล้ว ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หน้าตาสดชื่น ดีนะหายนะจากเยอรมันทำได้ มันทำได้ จะไปหาจ้า แม่ตามแม่ครูด้วยจ้า จะมาหาเหรอ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะแม่ค่ะขอบคุณค่ะแม่ก็หวังอย่างนั้นแหละว่าแม่ต้องหาย
ใช่ไหมคะไม่เข้าใจ น่าจะใช่มั้ง
แต่ว่า <laughs> แล้วแต่โชคชะตาเนาะค่ะเนาะแล้วแต่ บุญที่ทำมาค่ะ
กดติดตามแล้วนะ ดูคลิปอุ๋งอิ๋งและคลิปครูนภาพรทุกวันจากแม่รุ้งนอร์เวย์จ้า
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ รอน้องเอื้องลงคลิปอยู่ส่วนมากดูย้อนหลังดูหลายๆช่อง ขออวยพรให้ครูหายเร็ว เจ็บป่วยไวๆครับ ได้ดูครูพูดถึงเรื่องอุ๋งอิ๋งมีความสุขครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ในวันที่คุณครูหายป่วยจากโรคนี้ FC ต้องเรียกอุ๋งอิ๋งว่าหมออุ๋งอิ๋งก็ว่าได้นะครับ
<laughs>
น้อง มีส่วนในการรักษาด้วย จะรอวันนั้นครับ ขอให้คุณครูหายเร็วๆครับ
ทั้งน้องทั้ง FC น้องค่ะกำลังใจจาก FC น้องเยอะมากค่ะ
จาก FC น้องก็ได้ผลมาจากน้อง
ค่ะ
น้องส่งผลให้ FC
ไม่หมายถึงว่า FC แนะนำวิธีการต่างๆมาก็เยอะ
ค่ะแล้วก็ได้กำลังใจ
แล้วก็กำลังใจเยอะ
ปัจจุบันนี้เป็น FC อีหลา แต่ว่าตอนนี้เป็น FC อีแม่พร้อมบ่เป็น FC อีแม่จังได๋เปิดมากะมองหาแต่อีแม่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
นี่แหละกำลังใจแม่
แม่ครูเกล็ดเลือดต่ำคุณหมอไม่ ได้ให้เลือดหรือวิตามินมาทานบ่จ้า
ให้อยู่ค่ะได้
ยังไม่ได้ให้เลือดนะคะ แต่ว่าให้วิตามิน
ค่ะแต่ให้วิตามินค่ะกินวิตามินทุกวัน
ดูจนจบค่ะ อิ่มใจไปด้วยเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยายดูตลอดค่ะ แต่ไม่ได้คอมเมนต์ค่ะ ขอให้คุณครูสุขภาพแข็งแรง หายจากโรคภัย ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ น้ำตาไหลเลย ตามดูทุกคลิปดูทุกตอน ขอบคุณนะคะ โอ้ย อยากฟังสาวหน้าสังแพงเด้แม่ครู แค่คิดว่าอีหลาร้องกับขนลุกแล้ว สาวนาสังแพงที่แม่บอกว่า
อ่า ค่ะ อุ๋งอิ๋งเขาร้องเพลงได้หมดนะคะ
คนไทยอยู่ต่างแดนยังหวงแหนน้องอุ๋งอ๋อคนไทยอยู่ต่างแดนยังหวงแหนน้องอุ๋งอิ๋ง ความดีมีผลจริงน้องอุ๋งอิ๋งทำให้ดู อันนี้เป็นกรนะคะ
ค่ะ
ที่เพิ่นส่งกรให้บ่อยๆเลย
เพราะค่ะเพราะ
ข่อย FC ทางเม็กซิโกจ้า มีเม็กซิโก
เม็กซิโกอ่า
ถ้าคุณครูนภาพรได้ไปเป็นกรรมการในรายการ หมอลำไอดอลที่กำลังจะอัดรายการในเร็วๆนี้ก็คงดี
โอ้
ได้บ่เนาะ
ว่า ส่งอุ๋งอิงไปละค่ะ
ส่งอีกไปแทน
อุ๋งอิงไปแทนละค่ะ
แม่ครูอย่าลืมเด้อครับถ้าหายแล้วไปเต้นใส่เพลงที่อีหล่าร้องจักเพลงแหน่เด้อครับรอชมครับ
<laughs> ได้ค่ะได้ค่ะขอให้ไม่หายก่อนนะ
อยากฟังความรู้สึกตอนน้องย้ายจากอุบลมาศรีสะเกษ ครูได้ข่าวคราวน้องบ้างไหมช่วงนั้น
อ๋อตอนก่อนไปศรีสะเกษน้องไม่ได้บอกไม่ได้แจ้งแต่ว่าโทรคุยกับน้องครั้งหนึ่งตอนนั้น น้องบอกถามข่าวน้องน้องบอกว่าพ่อเสีย ก็รู้กับน้องตอนนั้นนะคะว่าแล้วก็ตอนนี้น้องก็ อยู่ศรีสะเกษค่ะแต่ตอนไปไม่ได้เจอกันไม่
กันก่อน
ได้คุยกันก่อน
ย้ายไปแล้วถึงได้คุยกัน
แต่ ค่ะใช่ค่ะแต่ว่า ก่อนที่น้องจะไปน่ะตอนที่น้องอยู่กับแม่ ตอนนั้นแม่ก็จะพาน้องเขา ไป หาคุณครูสลานะเพราะว่าเพื่อนที่เขารู้จักคุณครูสลาอยู่บ้านใกล้กับคุณครูสลาแต่ว่าพอดีน้องเขาไปก่อนค่ะ
ไปตะการก่อน
ไปตะการก่อนก็
ตอนนั้นตอนอยู่ป
หลังจากที่น้องเขาจบป.6
.6
ไปแล้วนะคะแม่ก็ตามไป อยู่ตะการ2-3 ครั้งอยู่ค่ะ แต่ว่า ตอนที่น้องเขาไปอยู่ศรีสะเกษแม่ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ทีหลังค่ะ เพราะว่าอีกช่วงหนึ่งแม่ก็ไม่ค่อยอยู่บ้านจะไปเลี้ยงหลานอยู่กรุงเทพด้วย แล้วก็ไปอยู่สหรัฐค่ะ ก็เลยไม่ได้คุยกับน้อง
ถ้าคุณครูมีกำลังทรัพย์ ผมแนะนำให้ไปรักษาและใช้ยาที่ญี่ปุ่นครับ หายจริงยาเขาดีจริงครับ ญาติผมที่รักษาที่นั่น ทุกวันนี้หายแล้วครับ แต่ใช้เวลานิดนึงในการกินยาครับ
บุญแม่คงไม่ถึงแล้วมั้งลูก
ผมอยู่สุราษฎร์ FC อีหล่าน้อย อยากดูหน้าเวทีมาก แต่ภาคใต้หมอลำไม่มาเลย เนาะสุราษฎร์ติดอันดับ
บินมาเลยค่ะบินมาเลยค่ะ บินมาดูน้องเขาแต่ช่วงน้องเขาเข้ากรุงเทพ ค่ะ
สุราษฎร์ติดอันดับ1 ใน 10เมืองนะ
ค่ะ
น้องอุ๋งอิ๋งเสียงดีได้แม่ครูนี่เอง ร้องเพลงหยาดเพชรได้เพราะมากครับ อารมณ์ดี
<laughs>
อย่างนี้เดี๋ยวก็หายครับ
ขอบคุณค่ะ
ทุกวันนี้ดูหน้าตาแม่ครูสดชื่นขึ้นมากครับ ตั้งแต่พูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเหมือนยาวิเศษเลยครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวอ่านพอหอมปากหอมคอเนาะ <laughs> โอเค
ยังมีอีกเยอะค่ะ เดี๋ยวแม่จะทยอยอ่าน เดี๋ยวจะมันจะไม่มีอะไรพูดคุยกับ FC เดี๋ยวแม่จะเหงานะคะ
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ